สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ได้มาแข่งนกนะครับผมไป ไซโยกครับผมงานแข่งนกเมืองกาญครับครั้งที่สามครับผมอันนี้ก็มากับ อาจารย์นาโคกอาจารย์ป่องอาจารย์หมิวครับทีมงานแล้วก็ จะ อาจารย์ป๊อปไปซื้อกับข้าวอยู่ครับ ฝั่งนู้นก็ กำลังลงทะเบียนกันครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะไปลงทะเบียนเหมือนกันครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้ ก็มาถึงหมายแล้วนะพี่น้อง กำลัง ซื้อบัตรครับผม ซื้อบัตรเข้างานครับ อันนี้อันนี้ก็ต่อ ต่อคิวครับผม รอบนี้น่าจะเยอะ ไม่เยอะกว่ารอบที่แล้วไหม ลองดูครับพี่น้อง รอบที่แล้วน่าจะเจ็ดรอบที่แล้วเจ็ดสิบกว่า รอบนี้น่าถึงร้อยไหม ผมว่าน่าจะเกินอยู่ผมว่าน่าจะเกิน นะครับ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม
โอ้
วันนี้เจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาอ่าป่าภูเขาเมืองกาญนะครับผมในงานนี้ก็ มี อาจารย์หลายๆท่านนะครับผมที่วันนี้มีจัดงานกิจกรรมงานแข่งครับ การกุศลนะครับผมทุกท่านก็มาทำความรู้จักกับทีมงานหลายๆท่านนะครับผม มางานคนแรกนะครับ อาจารย์บิวตัวไหนมาครับ
สวัสดีครับ วันนี้พายงามครับพายงามออกงาน
โอ้พายงามนะครับผม วันนี้ก็เป็นเจ้าพายงาม วันนี้ มาถือว่าพร้อม เนาะอาจารย์โบเนาะ
ครับผมพร้อม
ครับ
ขันคามือครับขันคามือ
มาก
ขันคามือเลยครับ
สัมภาษณ์นกต่อหน่อย
อ่า เจ้าพายงามเป็นนกต่อริวตันอ่า
ครับ เออ
ต่อไป เซียนเป้าครับผม
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้เอาตัวไหนมา
เอาหมื่นเพชรมา
มาหมื่นเพชรนะครับผม
เอามาท้าชิงหน่อยนกฝึก
<laughs>
โอ้ทางนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ
วันนี้หมื่นเพชรนะครับผมเซียนเป้าจะจัดหมื่นเพชรมาหนึ่งตัว
เออ
อ่าเราต่อไป อาจารย์ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับการสลองครับ
อาจารย์สลองนะครับผม
อาการอ๋อ
วันนี้ ก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
มาครั้งแรกครับ
ครับผมงานนี้ก็ถือว่าเปิดตัวครั้งแรกเลย
ครับผม
วันนี้เอามากันนกต่อตัวไหนครับ
เจ้าวงเวียนใหญ่ครับ
เจ้าวงเวียนใหญ่นะครับผม โอ้เจ้าวงเวียนใหญ่
ครับ
อ้าว ก็ถือว่าอ่ามาหาประสบการณ์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม
อ่าเพื่อว่าเรียนรู้ประสบการณ์กันไปเรื่อยๆ
ครับผม
ครับผมมาท่านใหม่ครับโอ้นี่
สวัสดีครับ
ครับผมเรียนป๊อปครับอ่าชื่อ
สวัสดีครับ
สายป่องนกเขาใหญ่สายสืบ
ตำรา
ลา
เรียนปองอ่านักตำราครับวันนี้
ฝากติดตามด้วยครับ
มาครั้งที่ไหนแล้วครับเนี่ย
ครั้งที่ งานแข่งครั้งที่สองครับ
เออครั้งที่สองก็มาตอนนี้ก็วันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับผมรอบนี้ก็คือเซียนปองมาครั้งก่อนนี้ก็ถือว่าวันนี้คือมาแก้มือนะครับผม
มาแก้มือครับ
คราวก่อนนี่ เปียกจันไข่ครับ
เปียกยังไข่
<laughs> ก็คือวันนี้อ่าอากาศสภาพหมายอากาศก็น่าจะดีพอสมควรนะครับผมวันนี้นกต่อจากไหนมาครับเซนปอง
วันนี้เอานกฝึกครับ
ครับผม
เจ้าแก้วกังวานครับผม
แก้วกังวานมานะครับผม
แถวนี้ไม่น่าจะมี
อ่าแก้วกังวาน
นกฝึกหรือเปล่าขันอยู่ในกรงไอ้ขันพะเนียดขนาดนี้
เออ ไปลุยเข้างานกันเลยครับผม
เออ
ก็วันนี้ก็จะพาไปหาอาจารย์หลายๆท่านนะครับไป สำรวจในการในงานนะครับผมไป
ใหญ่พาลูกบ้านมาทำอะไรเนี่ยผู้ใหญ่อะ
ผู้ใหญ่พาลูกบ้านมาทอดกฐินครับผม
อาจารย์อาจารย์สัมภาษณ์หน่อยครับผมใกล้ใหญ่ใกล้ใหญ่
อ๋อสายคอสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
นี่ครับนี่ครับ
ครับผมมาจากที่ไหนครับอาจารย์
มาจากกรุงเทพครับพุทธมณฑลสายสองครับ
อ๋อแถวสายสองนะครับผม
ครับผม
โอ้ยังกรุงเทพมาไกล
เจอในเฟซบ่อย
วันนี้มากี่มากี่ต่อครับ
ครับผม <laughs>
สี่ครับ
ครับผม โอ้สี่ต่อนะครับผม
สายเมืองครับสายเมือง
วันนี้ก็ ครับผม
มาลองสายป่าบ้างครับ
นะครับ
ปกติ <laughs> พอมันกันก็ตาม เออ
มาจากกรุงเทพครับผมไป
ทางไหน
เอาทางนี้ก่อน
ทางไหน
มามามา
อ่ะไป
ครับมันหมานะครับทุกท่านครับ ครับ ครับอาจารย์สวัสดีครับ มาจากไหนครับ โคราช
โอ้ไกลไกล
ดังทดดังทดบ้านเฮา
สี่ร้อย
ไอ้เหี้ย มากี่ท่านครับเนี่ย
กว่าโล
มาสองครับ
มาสองนะ เออก็ถือว่าเดินทางไกลพอสมควรนะครับผม
ออกตั้งแต่ เที่ยงคืนออกจากบ้าน <laughs> ไม่ไม่รู้นกจะสู้ไหมนกก็ถ่ายผลครับอยากมาอยากมาครั้งแรกอยากมาอยากมา
ครับผม รอบนี้ก็น่าเป็นครั้งแรกนะครับผมใช่ไหม
ครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ครับผม
ที่ออกป่าแบบเนี้ย
ก็วันนี้เขาจัดงานวันนี้ก็เป็นครั้งที่สามเนาะ
ครับ
ครับผมรอบนี้ครั้งที่สามครับก็มันมานะครับอาจารย์ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
คุณเขายิงของงานบ่ไปกำลังไงนะ นี่ไปหาคุณก่อนออมแอมกัน
ฮะ
ออมแอมไปก่อน
อ่า
นี่เขาเป็นตากล้องเหรอ
ครับผม ตากล้องครับ
มีไม้ด้วย
อ่า ทีมใหญ่ทีมงานใหญ่ทีมงานใหญ่
ทีมงานใหญ่ทีมงานใหญ่
อาจารย์สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
<laughs> อันนี้เอาเอาหัวหน้าแกะเอาเอาท่านประธานเอาท่านประธานเออ
วันนี้เดินทางมาจากไหนครับอาจารย์
อ๋อมาจากกรุงเทพครับ
ครับผมแถวไหนเอ่ย
ก็พาทีมงานจากไอ แถวอ่อนนุชด่านทับช้าง
อ๋ออนุชตามจัง
หมู่บ้านนักกีฬาครับผม
โอ้บ้านนักกีฬา
ครับ
วันนี้ก็มากี่ท่านครับผม
มาทั้งหมดแปดครับ
ทีมงาน แปดนะครับผม
แปดเก้าสิบสิบสองครับ
เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองครับ
อ๋อครั้งที่สองก็น่าจะจัดวันนี้ครั้งที่สามเนาะเรามาวันนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมวันนี้เป็นครั้งที่สาม
ก็ไม่ได้หวังอะไรมากเอาครูอ่างตลอดสักตัวก็พอแล้วครับ
โอ้ครับครับครับไม่ว่ากันครับเอ่อความฝันเนาะอาจารย์เออ
ครับผม ครับผม
ก็มันมานะครับผมสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ป้ายกำลังขึ้น
ฮะ
ป้ายกำลังขึ้น
ฮะ
ป้ายกำลังขึ้น
เออไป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 
ฮะ ป้ายอยู่ป้ายก็
ก็นี่ก็นี่ครับเออขึ้นป้ายนะครับผมก็เป็นงาน ครั้งที่สามของอ่าการแข่งขันนกเขาใหญ่เมืองกาญนะครับผม ก็ ทั้งอาจารย์บวันทั้งทีมงานนกเขาใหญ่เมืองกาญก็คือจัดงานนะครับ ก็คือเป็น ร่วมการจัดงานแข่ง
วันนี้วันนี้ไม่ได้ลงแข่งด้วยครับผมวันนี้
ทำไมครับ
<laughs> ถามหน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ให้อาจารย์ที่มาไกลๆหน่อยได้สนุกสนุกกันนะครับผม ผมก็ลุ้นอยู่ห่างๆ บางทีก็อาจจะตามอยู่
อย่าอย่าไล่จวดนะ
อาจจะตามไปชม
อะไรจวดนะ
ตัดตัดใจเลยไม่เอานกต่อมา เดี๋ยวคันไม้คันมืออีก
ก็
ไว้บ้านเลย
อย่างนี้อย่าง เออ
อาจารย์พวกโฟกัสเลย
เออ
โอเคไหมดูได้ไหม โอเคไหมครับ พอได้เนาะ โอเคไหมครับดูได้ไหมโอเคเนาะ พอพอได้ไหมไม่ต้องสูงอีก
แต่แต่ผมว่าถ้าถ้าเอาใส่พี่เอาใส่ต้นนี้พี่เห็นง่ายงามหน้ามัน
โอ้ผมปีนไหนไปไม่น้อยเนาะ
ไม่เศร้าไม่เศร้าเรา เนี่ยเนี่ยใส่ตรงเนี้ยพอดีเลยเนี่ยเนี่ยงามเนี้ย ตรงนั้นก็นั่นตรงนั้นก็งามโดนดีกว่ามันต่ำ เวลาถ่ายรูปมันจะได้สวย
อาจารย์พวกไปเพิ่งระวังรางวัลไป เดี๋ยวพาไปดูรางวัลกันนะครับผม
ๆนั่นแหละ
เดี๋ยวจะพาไปดูรางวัลนะครับท่านผู้ชมก็คือ วันนี้เป็นรางวัลหางบัตรกับรางวัลกงอ่าคนจัดงานนะครับผมทุกท่าน เรามาจังจักก่อน ก็พอดีมาเราก็มาสัมภาษณ์นะครับผม ก็มาหาอาจารย์จักรนะครับอาจารย์จักรสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขออ่าสัมภาษณ์ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม วันนี้ก็อ่า อ่ามันอันนี้ก็จัดในขึ้นมาเนื่องจากอะไรครับอาจารย์
เอาสนุกสายหามิตรมันต้องสนุก เมืองการบ้านเราเมื่อไหร่ก็ได้
ครับผม
สายหามิตรอย่างเดียวเราไม่เราไม่ซีเรียสเรื่องตรงอื่น
ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
ครั้งที่สาม
อ๋อก็คือเป็นครั้งที่สามเนาะอาจารย์จัดกันมา
ครับผม
ก็
กองกองนี้กองกองใบนี้มาโชว์ให้ดูใบใบโชว์ใบโชว์ที่มาโชว์ให้ดู
อ๋อ ครับ
อันนี้คือกองที่ที่แจกลูกน้องที่มีชื่อเนี่ย
ครับครับ
ที่มีชื่อพนักงานในกลุ่ม
อันนี้คือเอา
กลุ่มกลุ่ม
แจกจัดงานใช่ไหมครับหรือไง
อ๋อ
ครับผม
บาวัน
ก็มีชื่อทั้งหมดเลยเนี่ยผู้ใหญ่อาร์ต
ผู้ใหญ่ มี ผู้ใหญ่อา
มีอะไรเนี่ย อาจารย์วิชาญเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นของแจก
ครับผม อ๋อครับ อันนี้ของแจก
ไม่มีมูไม่มีมูลค่าสำหรับใครทั้งสิ้น
ครับ
ไม่มีเงินค่า
ครับ
ใช้จ่ายทั้งสิ้นที่เอามาแจกลูกน้องเนี่ย นี่ทำแจกโดยเฉพาะปีใหม่นี่ทำแจกโดยเฉพาะ
อ๋อ
หนึ่งปีเราไม่ได้พูดว่านะถ้าหนึ่งปีคนโทรมาหาช่างจักรมั้งอะโหช่างจักร เออไม่เคยโทรเลยคนที่เขาโทรเข้าหาเนี่ยส่วนมากผมจะเช็คคนแบบนี้
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขายนก ที่ไม่ตรงปก
ใช่ครับ
เอออย่างเงี้ย ขายไปขอนแก่น
ครับ
ขอนแก่นกำแพงเพชร เชียงใหม่ ไม่ตรงปก
ครับ
เป็นนั้นว่าถ้าเขาโทรมาหาผมผมก็จะคือว่าอยู่ที่ป้ายชื่อของช่างจักรกงนกนครปฐมก็
ครับ
bye bye ไม่จ่ายไม่แจก
ครับอ๋อ
นี่คือความจริง
นี่คือความจริงที่ครับ
นี่คือและอีกอย่างหนึ่งขายนกตรงปกโทรมาหาผม หรือเขาโพสต์ขายอยู่ผมจะโทรไปถามคนซื้อเลยว่า ขายนกตรงปกไหมถ้าตรงปก
ครับ
ผมจะมีรายการมีชื่ออยู่
ครับผม
นี่คือ นี่คือนิสัยของผม
ครับผมก็คือ
ผมชอบเป็นแบบนี้
ครับผมเดี๋ยวผมขอดูข้างหลังนะครับช่างขออนุญาตเดินพาไปดูหน่อยครับผม
ใช่แล้ว ได้เลยได้เลยได้เลยดูได้เลย
ครับผม
นี่นี่ทีมงานลูกน้องเขา
ก็คือ อันนี้
ต่อคัดเสียงมาให้
อันนี้ก็คือเฉลยคัดเสียงใช่ไหมครับ
คัดเสียงมาให้
อ๋อ
เนี่ยเขาคัดเสียงมาให้
นี่ครับผู้คนก็เฉลยคัดเสียงนกเมืองกาญล้วนๆนะครับอาจารย์ครับผม
นกเมืองการล้วนๆและคนที่เมืองกาญนี่เขาคัดให้ผมโดยเฉพาะ
ครับผม คือนกอ่าคัดเสียงคือมีคารมทุกตัวใช่ไหมครับ
มีแต่
ครับผมเสียงใหญ่นก
อาจารย์ ครับผม
คัดนกเป็นนกเสียงใหญ่
อืมก็มีเยอะนะครับก็ประมาณ
สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวอันนี้คือเอามาแจกหรือเอามาอะไรครับผม
นี่ลูกน้องเขานี่ลูกน้องอยู่เมืองกาญเขาคัดเอามาไว้ให้ผมเพื่อจะไปชำขึ้นกรง
อ๋อให้จากไปทำที่โรงที่บ้านครับผม
ที่บ้านเพราะว่านกบ้านผมก็สามร้อยกว่าตัว
ครับ
ไม่เยอะ
นะครับท่านไหนสนใจก็นะครับช่างจักรนะครับผมทั้งกรงทั้งอะไรก็
ครับผม
เอาเข้ามีช่องเบาวันหรืออ่าช่างจักรก็อาจารย์จักรฝากเบอร์โทรเลยก็ได้ครับผ่านช่องผมไปเลย
ครับผมศูนย์แปดแปด สี่ห้าสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าช่างจักรกรงนกนครปฐม
ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ลิงก์ไว้ในคลิปนะครับผม
ครับผม แล้วก็ แล้วก็ถ้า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 ซื้อของตรงนี้ ถ้าซื้อของตรงนี้ ถ้าซื้อของจากช่างจักรจริงๆนะ
ครับ
ผมบอกว่าทุกคนจะโดนโกหกไว้หมดแล้วนี่
ครับคือจะมีจะมีใบ
ใบเซอร์นี่จริง
cer นะครับทุกคนก็
ใบเซอร์นี่ใบจริง
ครับใบ cer ให้จัดครับผม
มาตรฐานอุตสาหกรรม โอท็อปหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของช่างจักร
ครับจะมีใบ cer ทุกใบใช่ไหมครับถ้ากรงทุกลูกครับผม
ทุกลูก ถ้าไม่มีใบ cer ก็คือโอเค
ครับ
ก๊อป
อ๋อก็คือก๊อปใช่ครับผม
ของปลอม
ก็จะเป็นก๊อปเลียนแบบเนาะ
แต่ของของช่างจะต้องมาแบบนี้
ครับผม
นี่ต้องช่างต้องมา
คือนี่ต้องผ่านใบ cer นะครับผมครับผมต้องผ่านใบนี้ของช่างจักร
มันต้องผ่านใบนี้ มันไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆทุกคนอุ้ย มีกรงช่างจักรของก๊อปมีเยอะแยะนะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่เคยทำอะไรใคร
ครับผม
ก๊อปแล้วก๊อปไป
ครับใช่ครับอย่างเงี้ย
ถ้าทำได้เหมือนตรงนี้ทำไปผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
ปรับเลยปรับเลยปรับลิขสิทธิ์สามล้าน
ครับผม
ผมไม่ปรับถ้าผมปรับผมจะไม่เอาเลยเข้าตัวเอง
ผมขอใบหนึ่งนะครับครับขอใบหนึ่งนะครับอยากดูผมดู ก็คือนี่ครับทุกคนก็เนี่ยครับก็คือมันจะมี
ประจำตัวละของใครของมัน
สำเนาถูกต้องแล้วก็อ่ารายละเอียดเนี่ยนะครับผมเนี่ยที่ช่างจักรก็จะส่งไปนะครับผมใช่ไหม
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้คือจอจานนี่คือช่างจักร
ครับผม
บ้านเลขที่
ครับ
แล้วปีหกหกหกเจ็ดนี่ของเขาเขาจะมีอยู่ในนี้
ครับผม อ๋อ
มันเป็นอยู่ตรงนี้เลยและผู้รับมีจังหวัดมีคนรับ
มีอันนี้คือตรวจสอบเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับผมนี่คือก็ผ่านเนี่ยแบบนี้นะครับผม
ครับผม นี่ มันมามาของกระทรวงของตาคุด
ถ้ากงช่างจักรนะครับ
ผมจะไม่ไม่มีการโกหกใครถ้าใครไม่ได้ใบนี้ถือว่าเป็นกุลของก๊อปทั้งนั้น
ครับผม ถือเป็นกงครับนะครับผมก็ช่วงนี้มันก็เยอะเนาะอาจารย์เนาะก็
ของก๊อฟ อย่างนี้ต้องต้อง
เยอะแต่
ยังต้องมีใบแบบนี้ใบซื้อแบบนี้
แต่แต่เราไม่ทำอะไร
ใช่ครับ
ถ้าก๊อปได้เหมือนก๊อปไปเดี๋ยวมาเอาที่ผมไปเลยเอาไปทำก๊อปเลยผมให้ให้ดูเลยถ่ายรูปไป
ครับผม
โอเคนี่คือคนจริง
ครับผมก็ขอบคุณนะครับวันนี้อาจารย์อยากให้เชิญไปรับประทานอาหารนะครับเผื่อได้เปิดงานเลยนะครับผม
ครับ
ก็ฝากเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับช่างจักรครับผมขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
เอา stop ไปกัน
ไปต่อไปกัน
ส่วนมากส่วนมากจะเจอแบบแบบก๊อปกันเยอะ
ครับผม
เราไม่เอา
เดี๋ยวทานอาหารทานอาหาร
ฮะ
ทานอาหารตัวเดี๋ยวจัดดูอาหารลงเลย เอามาอาหาร
โอ้ยก่อนเลยเลย
<laughs> ไปเพื่อมาเบียร์ยูทูบ อ่ะ
ทานอาหารก่อนเอาอาหาร
อ่ะ
เอาทานหมอก็ต้มแล้ว
นี่ครับ อาหารมื้อเช้า
อันนั้นตัวนี้ครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีท่านเห็นอยู่นี่
เออ เอาจานัด มอดมอดมามาจาก
ระยองมาหมดตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งวะ
โอ้
นี่ครับ
ตั้งมาไกลเนาะ ออกมาแต่ทุ่มครึ่งมาหอดนี่ตีหนึ่ง
มาจากคนครับมา
มาสิบ
โอ้สิบบ่อ๋อ มาสิบคนไปครับ
ไป
ท่านเขาจะแซ่บมาว่ากัน
ไปกินข้าวกันกินข้าว
ครับผม
ห้องสองกันไหม
อาหาร ไอ้บ่ท่านนี่หมอย
คนดังคนดังถามก่อนเนี่ยตัวแรงตัวแรงนี่ถามมาถามก่อนเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้แว้นมาจากปทุมเลย
เนี่ย
อ่า
แว้นนะครับ วันนี้แว้นมาจากปทุมเลยวันนี้ ว่า ชวนใครไม่มาก็เลยมาคนเดียวครับผมนะครับ
สุด
ครับ
มาร่วมสนุกครับ
ยอดครับ
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบครับผมวันนี้ครับโอเคครับผมครับผมสวัสดีครับผม
สุดยอด อ่า ครับผม ครับ
ท่านนี่หมอ โอ้กันได้หมอเลย ช่วงเช้าก็เป็นข้าวต้มก่อนนะครับผม
ครับผม
หม้อเบลอเลย
ก็
ไป
ไป
แซ่บๆ